ส่อแววรักร้าว วี วิโอเลตโพสต์เศร้าลบรูปคู่เกลี้ยง IG เลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสาววีโอเลตก็ได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆที่ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนถึงกับงงกันตาแตกเลยล่ะค่ะในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าสาววีกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงพร้อมกับคำพูดว่าอะไรสักอย่างออกมาแต่ไม่มีเสียงพร้อมแคปชั่นว่าเราเคยรักกันแต่เราทั้งคู่ก็ทำให้มันพังลงไปงานนี้ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับต่างก็สงสัยกันเข้าไปใหญ่ค่ะแถมยังโยงไปถึงเรื่องความรักของสาววีกับหนุ่มเก้าด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะสาววีก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งหนึ่งค่ะด้วยการโพสต์ภาพแก้วแตกพร้อมแคปชั่นว่าเราทั้งสองผ่านเรื่องแย่ๆมามากพอแล้วแต่ภาพก็ได้ถูกลบออกจาก IG ไปแล้วค่ะหลังจากที่สาววีนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงไปมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโพสต์ก่อนก็เศร้าและก็ลบทิ้งอย่าบอกนะว่าใจบ่ดีแล้วรูปคู่ก็ไม่มีแล้วอะแต่เรื่องจริงจะเป็นยังไงคงต้องรอดูคู่นี้กันต่อไปค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ